หวานใจตามติดไปถึงออสเตรเลีย ร่ำไห้ปล่อยโฮไม่อายกลางสนามบิน นาว ทิสานาฏโบกมือลาประเทศไทยหวานใจตามติดไปถึงออสเตรเลีย ที เอ็น ยู ดอท เอ็ม ดี ดอท เจ พี จี นาว ทิสานาฏยอมรับใจหายบินเรียนต่อที่ต่างประเทศครอบครัวและเพื่อนสนิทมาส่งเกือบมีน้ำตา นักแสดงสาวนาว ทิสานาฏสรศึกเกือบน้ำตาแตกกลางสนามบินหลังครอบครัวและเพื่อนสนิทมาส่งไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ซึ่งเป็น plan ที่สาวนาวคิดไว้สักภัยมาพอต้องบินจริงๆก็อดใจหายไม่ได้ส่วนแฟนหนุ่มนิววงศกร ปรมัตถากร ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะบินไปส่งและอยู่เป็นเพื่อนสาวนาวสักพักด้วยสาวนาวโพสต์ได้พร้อมข้อความว่า plan มาก็หลายเดือนอยู่ พอใกล้ๆก็เริ่มทยอยเก็บของเก็บเสื้อผ้าทุกครั้งที่เริ่มเก็บมีใจวิวนิดๆมาวันหนึ่งเก็บจนห้องว่างเปล่ามองดูก็วงๆแปลกตาดีแฮะ และวันเดินทางก็มาถึงทุกอย่างดูไวมากตั้งแต่ก้าวเข้ามาในสนามบินกอดกันทักทายพูดคุยหัวเราะสนุกสนาน จนถึงเวลาที่ต้องเดินเข้าไปจริงๆได้แต่โบกมือ bye bye บอกเลยโคตรใจหายห้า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 ขอบคุณที่มาส่งกันนะคะเกรงใจมากมันเช้าจริงๆแล้วพบกันใหม่นะ bye Thailand ซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่า เดินทางปลอดภัยได้ทำสิ่งที่ฝันและมีความสุขเสมอผ่านทุกๆอุปสรรคให้ได้ ชนะใจตัวเองนะเพื่อนดูแลตัวเองด้วยนะขอให้สำเร็จสำเร็จทุกเรื่องนะคิดถึงแล้วรีบกลับ take care นะเดินทางปลอดภัย มีความสุขกับสิ่งใหม่ๆนะน้องนาวเดินตามฝันตัวเองขอให้ประสบความสำเร็จดังใจที่วางไว้และก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ด้านนิววงศกรก็ได้โพสต์รูปคู่ขณะนั่งอยู่บนเครื่องบินเตรียมตัวออกเดินไปส่งแฟนสาวถึงที่หมายด้วยตัวเองพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Bye Thailand See ya M E L B O U I N E ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเนืองแน่นอวยพรขอให้ทั้งคู่นั้นเดินทางปลอดภัยจ้า โดยนาวเผยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หนูว่างๆก็เลยคิดว่าอยากจะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆเลยตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อ คร่าวๆน่าจะไปเดือนมีนาคมเรื่องวันรอทางโน้นตอบกลับไป take course หาประสบการณ์ยังระบุไม่ได้ว่านานแค่ไหน สาเหตุที่ตัดสินใจไปเพราะว่าเหมือนว่างมากหนูถ่ายเรื่องสร้อยนากีเรื่องเดียวอีกคิวมันก็ว่างๆนานหลายเดือนมาก เราก็ไม่อยากจะปล่อยเวลาให้มันเปล่าประโยชน์